สวัสดีค่ะ ผู้สอบแนะนำตัวการศึกษาจบจากที่ไหนตอนนี้ดำรงตำแหน่งอะไรหน้าที่ความรับผิดชอบทำอะไรบ้างคะ
ครับที่ชื่อศิรวัฒน์ศรีเปล่งนะครับเป็นผู้สอบบัญชีเลขทะเบียน10332ครับ ที่จบที่มหาวิทยาลัยสยามนะครับปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ
ค่ะ
ปัจจุบันก็เปิดบริษัทนะครับแล้วก็เราก็ทำหน้าที่ในการเป็นผู้สอบบัญชีประจำบริษัทนะครับ ดูในเรื่องของการตรวจสอบบัญชีทั้งหมดนะครับแล้วก็มีลูกน้องประมาณ 7-8 คนนะครับ
ค่ะขออนุญาตเรียกพี่เล็กนะคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะพี่เล็กมีประสบการณ์ในการทำงานด้านนี้มากี่ปีแล้วคะ
ถ้าเป็นเรื่องของผู้สอบบัญชีเนี่ย11 ปีครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็จะเป็นผู้ช่วย ผู้สอบบัญชีเพราะว่าเราต้องมีการฝึกงานนะครับในการที่ ก่อนที่เราจะสอบเป็นผู้สอบบัญชีครับ
ค่ะ
ก็ถ้ารวมๆแล้วในสายวิชาชีพเนี่ยก็น่าจะประมาณ15 ปีได้ครับ
ค่ะ แล้ว
ครับผม
เป้าหมายหรือแรงบันดาลใจในการเลือกที่จะเป็นผู้สอบบัญชีของพี่เล็กคืออะไรคะ
ช่วงเวลาที่เราเรียนเนี่ยเรามีโอกาสได้เจออาจารย์ที่เขาให้คำแนะนำแล้วก็ชวนเราไปในสายตรวจสอบบัญชีในระหว่างที่เราเรียนนะครับ ตรงนั้นอ่ะเป็นจุดเริ่มต้นที่เรารู้สึกว่าการทำออดิตอ่ะมันสนุกตรงที่คุณต้องรู้ก่อนว่ากระบวนการทำบัญชีมันคืออะไรนะครับพอเราทำบัญชีเป็นแล้วเนี่ยเราถึงจะเอากระบวนการที่เรารู้วิธีการที่ถูกเนี่ยมาตรวจ การทำบัญชีที่ทำเสร็จแล้วอีกทีแล้วเราก็จะมาออกรายงานออกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อตรวจสอบว่ามันถูกต้องหรือไม่ครับตามมาตรฐานการตรวจสอบพี่มองว่ามันมีความท้าทายแล้วก็สนุกณเวลานั้นนะครับ
อ๋อค่ะแล้วแรงบันดาลใจอ่ะพี่
จริงๆแรงบันดาลใจเนี่ยอาจจะเป็นที่ตัวอาจารย์ที่เราเห็นตอนที่เราเรียนครับพี่จะบอกว่ายังไงดีคือพอเขาเป็นอาจารย์แล้วเนี่ยเรามองว่าณตอนนั้นที่เราเป็นเรียนป.ตรีเนี่ยเรามองแค่ผู้ทำบัญชีออดิตเนี่ยพี่จะมองน้อยมากแต่อาจารย์เนี่ยเป็นคนปรับเปลี่ยนความคิดเราว่า มันเหมือนกับเราสามารถให้โอกาสหลายๆอย่างเช่นอย่างตอนนั้นนะเราเรียนอย่างเดียวใช่ไหมอาจารย์ก็จะชวนเด็กๆที่มีความสนใจไปฝึกงานไปทำอะไรที่เป็นผู้ช่วยออดิตแล้วทำให้เราแบบว่า นั่นแหละเป็นแรงบันดาลใจและแรงบันดาลใจแรกที่ทำให้ผมสนใจในเรื่องออดิตแล้วผมก็มองว่า พอเราเป็นผู้สอบแล้วเนี่ยเราสามารถ ทำบัญชีก็ได้นะครับตรวจก็ได้
ค่ะ
เป็นอาจารย์ก็ได้สอนคนอื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแล้วพี่เล็กคิดว่าเป็นนักบัญชีหรือผู้สอบบัญชีรับอนุญาตแบบมีความยากง่ายหรือแตกต่างกันอย่างไรบ้างคะพี่เล็ก
ที่มองว่าผู้สอบบัญชียากกว่านะเพราะว่าจริงๆผู้ทำบัญชีเนี่ยพอเราจบปริญญาตรีใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเราไปทำงานเนี่ยในส่วนของการบันทึกบัญชีหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันก็คือสามารถเป็นได้แล้วนะครับแต่ว่ากระบวนการของผู้สอบบัญชีเนี่ยเราจะต้องมีการไปฝึกงานไปเข้า เงื่อนไขของ อะไรนะเขาเรียกว่าต้องรายงานการฝึกงานนะครับต้องไปสอบซึ่งกระบวนการสอบก็ค่อนข้างยากนะครับเพราะฉะนั้นที่ว่าถ้ามองในเรื่องของ
อืม
process ของการเป็นเนี่ยที่ว่าผู้สอบบัญชีเป็น อะไรที่ยากกว่า
ค่ะคำถามต่อไปนะคะ ในการเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีพี่เล็กจากตัวพี่เล็กเองคิดว่ามีข้อดีหรือข้อเสียอย่างไรบ้างคะ
ข้อดีของการเป็นผู้สอบบัญชีเนี่ยเราต้องมีมุมมองที่กว้างขึ้นนะครับเพราะว่าเราจะให้ความเห็นนะครับหรือว่าตรวจสอบ การทำบัญชีหรือว่า ผู้มีหน้าที่ทำบัญชีของนิติบุคคลว่าเขาทำรายงานการเงินออกมาถูกต้องหรือเปล่าเป็นไปตามมาตรฐานการบัญชีหรือไม่เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อดีของเราคือเราได้พัฒนาตัวเองตลอดทาง ผู้มีหน้าที่ทำบัญชีหรือเจ้าของกิจการเขาก็จะให้ ความสำคัญแล้วก็ให้ความ เหมือนกับให้เกียรติเราในสายวิชาชีพถ้าเราทำตนให้เป็นคนที่เป็นผู้สอบบัญชีที่ดีเนี่ยมันจะเป็นตัวอย่างที่ดีกับผู้ปฏิบัติงานในวิชาชีพนะครับ
ค่ะ
อันนี้ข้อดีครับส่วนข้อเสียเนี่ยพี่มองว่าตั้งแต่ที่เป็นมาเนี่ย ข้อเสียเนี่ยมันไม่เชิงเป็นข้อเสียทางวิชาชีพเนาะเหมือนกับ ลูกค้าในการคิดหลักเกณฑ์ในการที่จะรับงานอะไรเงี้ยมันอาจจะมีบ้างที่แต่ละคนคิดไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอาจจะมีแบบไม่เข้าใจกันบ้างซึ่งที่ว่ากระบวนการเวลาสื่อสารเนี่ยมาตรฐานบัญชีมันจะมีมาตรฐานสอบบัญชีเนี่ยมันจะมีบอกครับว่าเราจะต้องทำอะไรยังไงแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีซึ่งอาจจะมีข้อเสียตรงนี้ว่าการสื่อสารสำหรับผู้สอบบัญชีของแต่ละที่อ่ะมันอาจจะน้อยไปนิดนึง อาจจะมีข้อเสียตรงที่คนอื่นอ่ะอาจจะมองผู้สอบเองว่าอะไรนะทำงานโดยที่แบบ ไม่ได้แบบเห็นไปในทิศทางเดียวกันจริงๆแล้วเนี่ยพี่เชื่อว่าผู้สอบบัญชีเองเนี่ยไม่ได้มีความตั้งใจที่จะไปแบบ ลดหรืออะไรราคาอะไรกันอย่างนี้ครับ
ค่ะ การรับงานสอบบัญชีบริษัทพี่เล็กใช้เกณฑ์อะไรในการรับงานคะ
การรับงานอันดับแรกเลยหนึ่งเราต้องดูความรู้ความสามารถเราก่อนว่าเราสามารถตรวจบริษัทนั้นได้หรือไม่แต่ถ้าเป็นบริษัทที่เราไม่มีความเชี่ยวชาญเราต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญเราต้องดูว่าเราสามารถทำได้ไหมอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองคือเราต้องมาดูว่าเวลาที่เราใช้เนี่ยถ้าเรารับงานแล้วเนี่ย มันทับซ้อนกับอันอื่นไหมเราสามารถบริหารจัดการเวลาได้ลงตัวเพื่อให้งบการเงินเสร็จทันตามเวลาหรือไม่นะครับอันดับที่สามคือคนทีมงานที่จะไปทำครับว่าเราต้องใช้คนเท่าไหร่นะครับปริมาณระยะเวลาที่เราจะตรวจเท่าไหร่อันนี้ครับทีนี้คือจะหลักๆที่จะเอามาพิจารณาก่อนที่เราจะรับงานครับ อันนี้เป็นข้อสุดท้ายข้อสี่ซึ่ง เราจะต้องตกลงกับลูกค้าให้โอเคเห็นควรไปในทิศทางเดียวกันซึ่งเวลาที่เราตกลงเนี่ยเราต้องปฏิบัติตามมาตรฐานวิชาชีพนะครับแล้วก็จรรยาบรรณวิชาชีพด้วยครับ
จากพี่เล็กเป็นผู้สอบมานะคะ คิดว่ากิจการใดตรวจสอบยากที่สุดเพราะอะไรคะ
กิจการที่ตรวจสอบยากที่สุดน่าจะเป็นธุรกิจการผลิตที่มีกระบวนการที่ซับซ้อนนะครับเพราะว่าเวลาที่เราไปตรวจเอกสารเนี่ยครับเราจะเห็นว่าหนึ่งกระบวนการเวลาเราผลิตเนี่ยมันจะมี process ที่มันต้องมีการเบิกนะครับวัตถุดิบมาเพื่อจะเอาไปเข้าในกระบวนการผลิตในหลายๆส่วนแปลเป็นส่วนแล้วก็จะเอามาประกอบนะครับเป็น กว่าจะเป็น product เนี่ยมันผ่านกระบวนการขั้นตอนหลายอย่างอันนั้นนะความซับซ้อนก็จะเกิดมากกว่าธุรกิจทั่วๆไปปัญหาที่พี่เจอมากที่สุดนะครับคือกระบวนการของเอกสารหรือระบบเอกสารเนี่ยหนึ่งไม่เป็นไปตามระบบสองเอกสารไม่ครบถ้วนนะครับทำให้ความน่าเชื่อถือของ report หรือว่ารายงานwork in process วัตถุดิบหรือว่า finished good เนี่ยมันจะไม่ สอดคล้องกับเอกสารประกอบที่มีมาครับมันก็เลยทำให้รายงานบางตัวมันก็ไม่น่าเชื่อถือมากนักอาจจะมีเงื่อนไขอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วในการตรวจสอบงบการเงินนะคะ พี่เล็กมีเกณฑ์แสดงความคิดเห็นต่องบการเงินอย่างไรบ้างคะ
เกณฑ์เนี่ยจริงๆเป็นไปตามมาตรฐานของสภาวิชาชีพเลยนะครับหน้ารายงานจะมีอยู่4รายงานนะครับ อันที่1เลยคือไม่มีเงื่อนไขเนี่ย คืองบการเงินจะต้องตรวจสอบแล้วเนี่ยมันตรงไปตามมาตรฐานบัญชีที่กำหนดนะครับถ้าตรวจแล้วเจอผิดผู้ปฏิบัติงานเนี่ยยินยอมที่จะปรับปรุงแก้ไขให้ตรงไปตามมาตรฐานเนี่ยที่ก็จะผ่านเป็นรายงานอันที่1นะครับมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่มาตรฐานการสอบบัญชีเขากำหนดไว้ว่าถ้ากรณีที่มีเรื่อง วรรคเน้นนะครับการดำเนินงานต่อเนื่องหรือผลเสียหายจากการฟ้องร้องอะไรเงี้ยเราก็จะอาจจะเพิ่มวรรคเน้นได้แต่ก็ยังถือว่าเป็นรายงานที่ ไม่มีเงื่อนไขอยู่นะครับอันที่สองคือกรณีมีเงื่อนไขเนี่ยคือบางเรื่องที่เป็นสาระสำคัญไม่ได้รับการแก้ไข แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นร้ายแรงมากจนจะต้องไม่แสดงความเห็นหรือว่าแสดงความเห็นว่างบการเงินไม่ถูกต้องพี่ก็จะมีเงื่อนไขในพอยต์นั้นนะครับแล้วก็ เสนอลูกค้าว่าควรจะปรับปรุงในปีถัดๆไปให้มันถูกต้องซะเพื่อที่จะทำให้รายงานเนี่ย ไม่มีเงื่อนไขในอนาคตนะครับอันที่สามคือไม่แสดงความเห็นถ้าไม่แสดงความเห็นเนี่ยแสดงว่ามีหลายประเด็นมากที่มีเงื่อนไขนะครับเช่นเอกสารไม่ถูกต้องนะครับไม่ได้รับการแก้ไขมีบ้างไม่มีบ้างอันนี้พี่ก็จะเขียนว่ามันไม่ถูกต้องเนื่องจากอะไรนะครับคุณก็ต้องไปปรับปรุงแก้ไขมาส่วนข้อที่4เนี่ยอันนี้ผิดสุดในมุมของพี่นะครับคืองบการเงินไม่ถูกต้องคือผิดตามมาตรฐานบัญชีคือผิดเลยไม่สามารถแก้ไขได้นะครับงบการเงินคือแบบคือไม่สามารถแสดงความเห็นว่างบการเงินอันนี้เป็นอะไรได้อันนี้เราก็จะแสดงความเห็นว่างบการเงินไม่ถูกต้องนะครับ ไม่แสดงความเห็นเนี่ยหมายความว่าเราอ่ะไม่แสดงความเห็นต่อเรื่องนี้แต่อื่นๆมันยังโอเคอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ และในปัจจุบันนะคะ ที่มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วย พี่เล็กคิดว่าเทคโนโลยีนี้ช่วยทำให้งานตรวจสอบบัญชีง่ายขึ้นหรือว่ายากขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
ถ้ามุมพี่มองว่ามันง่ายขึ้นนะมันเอามาช่วยได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวในโปรแกรมบางโปรแกรมอะครับโปรแกรมบัญชีที่พัฒนามาครับ ERP เอยหรืออะไรเอยเนี่ยมันช่วยให้เราแบบว่า ลดทอนบาง process ที่เราเมื่อก่อนเราอาจจะต้องทำเองอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เราสามารถที่จะ test โปรแกรมแล้วเราก็ออกมาได้เลยถ้ามุมพี่ถือว่ามันดีนะ
ค่ะ
มันดีมันอยู่ที่ตัวเราเนี่ยแหละที่เราจะปรับตัวเองหรือว่าเรียนรู้พัฒนาให้มันทันเทคโนโลยีหรือเปล่าครับ
ค่ะ แล้วในช่วงยุคโควิด-19 ระบาดนี้นะคะ พี่เล็กพบปัญหาเกี่ยวกับการตรวจสอบบัญชีของผู้สอบบัญชีในเรื่องใดบ้างคะ
อ๋อปัญหาค่อนข้างเยอะครับโควิดที่กระทบคือช่วงแรกๆเนี่ยเนื่องจากว่าเราอ่ะไม่รู้ว่า โลกเป็นยังไงนะครับแล้วก็ความรุนแรงหรืออะไรก็ตามเนี่ยผู้ประกอบการก็จะกลัวนะครับ
ค่ะ
ปีแรกเนี่ยมีปัญหามากเพราะว่าการที่จะเข้าไป audit เอยหรือว่าเอกสารประกอบเอยหรือการนับสต็อกเอยเนี่ย กระบวนการหรือการนัดเวลาเนี่ยมันจะมีปัญหามากเพราะนั้นเราก็คือต้องปรับเปลี่ยนวิธีการใหม่หมดเช่นการตรวจนับเงินสดอย่างเงี้ยแทนที่จะต้องเข้า walk in ไป surprise check ใช่ไหมเราก็ต้องใช้วิธีแบบ วิดีโอคอลหรือใช้วิธีการอื่นเข้ามาทดแทนนะครับซึ่งถามว่าเราก็ต้องปรับตัวนะครับถามว่ามันกระทบไหมมันเป็นผลกระทบที่ทุกคนเป็นเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องปรับตัวเราเองแล้วก็หาวิธีการที่ดีที่สุดเพื่อให้ กระบวนการตรวจสอบเนี่ยมันสามารถมีความน่าเชื่อถือได้สามารถแสดงความเห็นต่อรายงานการเงินได้ครับ
จากประสบการณ์พี่เล็กนะคะ หากพบเจออุปสรรคในการทำงานตรวจสอบ พี่เล็กพอจะให้คำแนะนำพี่ๆน้องๆได้อย่างไรบ้างคะ
จริงๆอุปสรรคในการทำงานมีค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องคนถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยพี่เชื่อว่า กระบวนการทำงานเนี่ยมันจบด้วยเอกสารหลักฐานประกอบนะครับแล้วก็ข้อมูลสนับสนุนจากผู้ปฏิบัติงานเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นการปฏิบัติงานพี่เชื่อว่ามีทางออกเสมอเราต้องโฟกัสไปที่ ข้อมูล หลักฐานนะครับแล้วผู้ปฏิบัติที่เขาให้ข้อมูลเรามา ถ้ามีการคุยกันมีการเคลียร์กันนะครับมันก็คือโอเค มันก็สามารถผ่านได้ส่วนถ้าเป็นเรื่องของผู้ปฏิบัติงานคนเนี่ยผมว่าเวลาที่เราปฏิบัติงานเนี่ยเราวางแผนนะครับแล้วเราปฏิบัติแล้วเรามีอะไรเราสามารถเคลียร์และแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีเนี่ยสามารถลุล่วงได้ครับ
ค่ะ แล้วพี่เล็กพอจะมีช่องทางแนะนำให้กับผู้สอบบัญชี เช่น อบรมเก็บชั่วโมง การสัมมนาเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับบัญชีที่ผู้สอบบัญชีใช้ไหมคะ
เมื่อก่อนที่มันมีปัญหาเนี่ยครับเนื่องจากว่า กระบวนการอบรมออนไลน์เนี่ยเขายังไม่นับเข้าไป ในการเก็บชั่วโมงนะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยสภาเองหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขามีการแก้ว่าสามารถใช้ ชั่วโมงออนไลน์ครับอบรมออนไลน์เนี่ยสามารถมาใช้ได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ว่าทางเลือกหนึ่งที่พี่เลือกใช้นะครับก็คือการอบรมออนไลน์อ่ะมันก็คือมาชดเชยในตรงนี้ได้ครับ
ค่ะ
แล้วก็เขาจะมีทางเลือกอื่นที่สามารถที่จะไปเอาเขาเรียกการเก็บชั่วโมงแบบไม่เป็นทางการนะครับโดยการศึกษา ข้อมูลจากแท็กทั้งหลายหรือว่า ข่าวที่เป็นอัปเดตมาตรฐานบัญชีทั้งหลายเนี่ยก็สามารถเอามาชดเชยได้อันนี้จะมีประกาศที่สภาวิชาชีพครับว่าการหาความรู้โดยตนเองโดยไม่เป็นทางการเป็นแบบไหนก็สามารถไปชดเชยในกระบวนการอบรมได้นะครับ
สุดท้ายนี้พี่เล็กพอจะช่วยแชร์ประสบการณ์หรือมีข้อแนะนำในการเตรียมตัวการเป็นผู้สอบบัญชีอย่างไรบ้างคะ
ข้อแนะนำที่พี่จะบอกน้องๆเสมอนะครับคืออันดับแรกต้องมีความตั้งใจและมุ่งมั่นในการที่จะเป็นผู้สอบบัญชีจริงๆเพราะว่าเราจะต้องทุ่มเทในการอ่านหนังสือเพื่อเตรียมสอบนะครับทุ่มเทในการที่จะฝึกงานเพื่อเก็บวิธีการปฏิบัติงานในการที่จะสอบบัญชีครับ ข้อหนึ่งเลยที่พี่ได้ทริคมาจากอาจารย์ที่เขาแนะนำซึ่งอันนี้พี่ไม่แน่ใจว่า เป็นข้อที่ถูกหรือไม่นะครับแต่ว่าพี่จะเอามายึดในตัวเองเสมอคือก่อนที่เราจะไปออดิตใครนะเราต้องทำบัญชีเป็นก่อนเราจะต้องรู้ก่อนว่ากระบวนการทำบัญชีที่ถูกต้องตั้งแต่ขั้นตอนของการนะครับบันทึกบัญชีนะครับ
ค่ะ
ออกงบการเงินนะครับ กว่ากระบวนการมันจะไหลมาที่เป็นรายงานการเงินเนี่ยกระบวนการบัญชีเขาทำยังไงไม่ว่าจะเป็นสมุดรายวันอะไรลูกหนี้เจ้าหนี้อะไรแบงค์และคนจ่ายอะไรคือเราต้องมีความเข้าใจก่อนเราต้องทำบัญชีเป็นก่อนเราถึงจะไปตรวจคนอื่นเขาได้แต่ถ้าสมมติเราจะไปตรวจเขาเลยโดยที่เราไม่รู้กระบวนการรู้แต่ทฤษฎี อันเนี้ยก็จะยากนิดนึงอันเนี้ยอาจารย์ก็จะบอกพี่ก็เลยใช้วิธีว่า สมัยก่อนตอนเรียนจบใหม่ๆเนี่ยพี่ก็จะเป็นนักบัญชีก่อนสัก 2-3 ปีพอเป็นแล้วปุ๊บค่อยไปสายออดิตมันก็จะอ๋อเรารู้แล้วเขาทำบัญชียังไงแต่ทุกที่เนี่ยโฟบัญชีวิธีการบัญชีไม่เหมือนกันแต่หลักการนะครับมันเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาตรงนี้มาส่วน พอมีความตั้งใจแล้วเตรียมความพร้อมในตัวเราแล้วเนี่ย เข้าสู่กระบวนการ สอบเนี่ยครับพี่จะบอกว่าสอบบัญชีเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะสอบยากนิดนึงตัวพี่เองเนี่ยตอนที่สอบบัญชีอันนี้แชร์ประสบการณ์ส่วนตัวครับว่า ตอนที่ก่อนที่พี่จะสอบ audit นะครับผู้สอบบัญชีเนี่ยพี่สอบ tax audit มาก่อน tax audit เนี่ยจะเป็นสนามแรกๆตอนที่เขาเปิดนะครับแล้วอาจารย์ที่จะนำไปลองให้ไปสอบดูเราก็ใช้วิธีการอ่านหนังสือเองแล้วเราก็สอบนะครับลงแป๊บเดียวก็ผ่านแล้วเราก็เลยมีความมั่นใจว่าเอ้ยมันไม่ได้ยาก แต่พอเรามาสอบจริงๆพี่ใช้เวลาสอบทั้งหมด4 ปีเนื่องจากว่าพี่ไปเสียเวลามากในปี3 ปีแรก พี่ใช้วิธีอ่านหนังสือเองครับแล้วก็ไปสอบซึ่ง ตัวเนี้ยมันจะเป็นประสบการณ์ที่เห็นชัดเลยว่า ถ้าเรานะครับเรียนจบมาแล้วเช่นบัญชีหลักๆแรกๆเราเรียนตอนปีหนึ่ง บางทีปี3ปี4เราลืมแล้วตอนปฏิบัติเราลืมแล้วเช่นง่ายๆ aging report อย่างเงี้ยหรือการนับวันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ มันดูเหมือนง่ายนะแต่เวลาออกข้อสอบมาเราทำตามวิธี ยาก
ค่ะ
เพราะว่าเราลืม detail ยิบย่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่แนะนำว่าถ้าใครที่จะไปสอบนะครับ
ค่ะ
ควรจะไปติวอย่างยิ่งเพราะ
อืม
การติวเนี่ยมันจะทำให้เราอ่ะได้ทบทวนบทเรียนที่เราเคยเรียนมาตั้งแต่ปี1ปี2อย่างเงี้ยครับเรียนแล้วเราก็จะแบ่งแยกว่าติววิชาอะไร ควรจะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะมีแนวมาให้ว่า เคยออกอะไรมาบ้างมีอะไรบ้างพอพี่ไปติวในปีที่4ลงติว2ครั้งผ่านเลยครับ
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นทริคที่พี่มองว่าถ้าน้องๆคนไหนที่มีความตั้งใจและสนใจจริงๆอ่ะ ทริคนี้สำคัญยินดีต้อนรับสู่วิชาชีพ
ขอบคุณมากค่ะพี่เล็ก
ครับผมครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับ ครับสวัสดีครับ